สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองจัดประชุมผู้บริหารสถานศึกษาค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองจัดการประชุมผู้อำนวยการสถานศึกษาและรองผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดครั้งที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมกาสลองโรงเรียนแม่สอด โดยมีนายปิลัตน์อุดมวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมพร้อมทั้งมอบนโยบายด้านการจัดการศึกษาโดยมีผู้อำนวยการสถานศึกษารองผู้อำนวยการสถานศึกษาในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองเข้าร่วมประชุมทั้งสิ้นกว่า สองร้อย คน มีประเด็นสำคัญเช่นการแต่งตั้งผู้บริหารสถานศึกษาให้ไปรักษาการในโรงเรียนที่ไม่มีผู้บริหารสถานศึกษาเนื่องจากต้องการให้งานดำเนินต่อไปอย่างคล่องตัวและไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆรวมไปถึงการสร้างโรงเรียนคุณภาพวิถีใหม่วิถีคุณภาพสพป.ตากเขตสองโดยการสร้างโอกาสสร้างอาชีพและสร้างชีวิตให้กับนักเรียนการดำเนินการป้องกันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษาการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการประชุมการรับนักเรียน งานทะเบียนนักเรียนหลักฐานทางการศึกษาและสถานะทางทะเบียนของนักเรียนในสังกัด